ฮัลโหลสวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้เป็นอาหารกินเล่นของเจด้านะคะ เจด้าเพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้นั่นก็คือมันเทศทอดนะคะ นี่ คือ มันจะมีความอร่อย เพราะว่ามันคืออาหารประจำ ตำบลเจด้านะคะ คือไม่ประจำตำบลคือทุก ทุกทุกที่ก็ทำได้นะ ถ้ามีมันเทศ มันเทศนะคะแบบนี้ อืม เป็นมันนะคะ ก็เอามา มาทอดกิน กรอบมาก ทำง่ายๆนะคะ แค่หั่นหั่นแล้วก็ทอด ทอดเสร็จก็ใส่น้ำตาล อร่อยอ่ะ ใส่น้ำตาลเล็กน้อยนะคะ อย่าใส่เยอะ หรือใครจะต้มน้ำตาลก็ได้ แล้วก็ราด ก็ได้เหมือนกัน อืม อร่อย หั่นให้เหมือน หั่นให้เหมือน เหมือนเลยก็ได้ หรือใครจะหั่นทางยาวก็ได้นะคะ อร่อย อันนี้ไม่ นิดนึง ไม่นิด กรอบมาก อร่อย ลองไปทำดู